กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง หลายหลายเด้อสวัสดีเด้อก็วันนี้อยู่กับเกมบโรบาบ้าทุนดึก ยี่สิบหกนะคุณผู้ชม จัดไป เริ่มเลยแหมรู้สึกหน่วง หน่วงทันตาเห็น หน่วงทันตาเห็น หน่วงทันตาเห็นเลยนะพี่น้อง เริ่มไปที่ สิบสามจุดห้า นะ เพิ่งกินมาม่าอิ่มนะคุณผู้ชม กำลังแบบ อืมกำลังแบบอืมพูดไม่ถูก เอ้ย รู้สึกอิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มอยู่ อิ่มอยู่อุ้ยเต็มแผงตุ้ม ยี่สิบเจ็ด จ้าปะงวดหนึ่งสองฟรึบ แหม รู้สึกหน่วงหน่วงไหมคุณผู้ชม เนี่ยมันหน่วง วันไหนเล่นลงมากแล้วหน่วงคือหัวเสียจริงนะคุณผู้ชม ถ้าหน่วงอีกขอขอสักทีอ่ะ แต่ถ้าถ้าถ้าหน่วงแล้วยังเข้าเออ ได้อยู่คุณผู้ชมแต่ถ้า หน่วงแล้วไม่หน่วงแล้วไม่เข้าเนี่ยหน่วงแล้วไม่เข้า หน่วงแล้วมันไม่เข้าเนี่ยนะคุณผู้ชม แต่มันมันมันน่าโมโหไง น่าโมโหตรงนี้อ่ะ มาดิเตรียมอะเตรียมพร้อมอะ <laughs> ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ค่อยสุดเลยคุณผู้ชม เพิ่มเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฮึบ ปึ๊บ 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 อืม เนี่ยมันเป็นอะไรหน่วงเนี่ยวะ เฮ้ยหน่วงแท้นะ สู้นะ โอ้โบนงโบนัสนี่ โบลงเลย จักสิเฮ็ดหยังก็บ่ลง บ่เข้าให้เทื่อหน่อยนี่ โอ้ บ่แม่น เอาดิเอาดิมาดิมามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮึบปึ๊บปึ๊บ เฮ้อ แหมแมวแมวแมวไม่เข้า เนี่ยเนี่ยตัวนี้คือแมว เทอร์โบเลยแล้วกันนะ <coughs> ยอด แล้วคำทำแบ็ค ทูมี โอเค ฮึบ <laughs> โดดแก แม่ ถ้าไม่โดดนะคุณผู้ชม ผมบอกเลยถ้าไม่โดดอ่ะโอ้โห ถ้าไม่โดดคือแบบสุดจัดอ่ะ ยอด สุดยอดเพื่อน อะไรอ่ะ คือติดโล่มาเลย แต่ก็ถือว่าสุดสุดแล้วคุณผู้ชม ขออีกสักนิดนึง แต่ได้อยู่ได้อยู่ตั้งแต่เราเปิดเทอร์โบไปก็คือได้เลยอ่ะ ขอต่ออีกสักนิดนึงนะคุณผู้ชม อ๋ออะไรกันครับเนี่ย โอเค เออเออเกือบเกือบ จบไปแล้ว โอเคก็พอกันดีกว่านะก็ถือว่าสุดจริงๆนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ใครที่ ชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะคุณผู้ชมแล้วเจอกัน จ้าบาย